ครับกลับมาพบกับนัทฟอสไนครับประจำวันนี้วันสงกรานต์ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับผมพี่ๆท่านไหนที่ไปเล่นนงเล่นน้ำกลับมาครับอยากจะฟังบทความแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องนี้ของทางนัทฟอสไนไปด้วยครับสำหรับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กันไป แล้วใครที่ชอบร่วมสนุกกันในเรื่องของกีฬาฟุตบอลครับก็ไปดูที่คำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่า description นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังคงมีมาฝากกันนะใน Monday Night นะครับผมนะสองคู่ด้วยกันครับไปดูกันเลยครับที่คู่แรกกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในช่วงเวลาตีสองนะครับผมเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่หลับไหลสลายกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเรามาฟังกันก่อนนะระหว่างทางด้านของบอร์นมัธที่จะเจอกับฟูแล่มนั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วในตอนนี้ครับยังมองว่าพวกเขาเนี่ยเจอกันมาบ่อยครั้งครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธที่เล่นในบ้านได้ทำผลงานได้ดีกว่านะถึงแม้สภาพทีมนั้นจะไม่ดีนะครับแล้วผลงานในตอนนี้โอ้โหบอร์นมัธอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจเหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดของเขาเนี่ยไม่ชนะใครครับแบ่งเป็นแพ้ไปถึงสามและเสมอสองเกมเกมล่าสุดทำได้เพียงแค่ไปยันเสมอทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้นะครับผมส่วนทางด้านของฟูแล่มในตอนนี้ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มกลับมาทำได้ดีขึ้นนะครับห้าเกมหลังก็ยังมีแพ้เห็นนะครับแพ้ไปสามชนะสองเกมโดยหนล่าสุดในการเปิดคราเวนคอกเทคเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้สามประตูต่อสองด้วยกันนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมในเรื่องของปัญหานักเตะบาดเจ็บครับวันนี้ทางด้านบอร์นมัธก็ยังจะขาดผู้เล่นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า รายด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเออร์เนสอูนาวนะครับมาคัสทาเวนเนียนะครับผมในเรื่องเกมลุกก็หลุยส์ซินิสเตล่าและวันนี้อาจจะยังไม่มีชื่อของจัสตินไคเวิร์ดด้วยนะครับเรียกได้ว่าขาดตัวสำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะได้ทางด้านเอวานิซอนนะครับผมนำทัพมาทางด้านของเดวิดบรูคนะครับผมดันโกออตตาร่าผู้นี้เกมรับก็จะได้ทางด้านของอดัมสมิธครับอิริยาซาบันยี่และดีนฮุยเซ่นนะครับส่วนทางด้านของฟูแล่มวันนี้ครับผู้เล่นที่บาดเจ็บครับมีเพียงแค่สองรายเท่านั้นนั่นคือเคนนี่เตเต้แฮร์รี่วิลสันและทางด้านของริดนิสสันนะครับนอกนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมทุกคนครับราอูคิมิเนสนะผมนะอเล็กซ์อีโวบี้เกมในกลางอันเดสเปเรล่าครับผมเกมรับแต่ละคนก็ถือว่าอยู่ครบครับแอนโทนีโรบินสันนะผมเกมแดนกลางก็ยังคงมีทางด้านซันเดอร์เบอร์เก้และก็ทางด้านของซาซาลูคิดนะครับส่วนตัวแล้ววันนี้ครับยังมองว่าถึงแม้ขุมกำลังของฟูแล่มจะ full team สักแค่ไหนครับแต่การมาเจอบอร์นมัธวันนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายนะกันเพราะบอร์นมัธตอนนี้ครับกำลังต้องการสามคะแนนเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาครับแม้วันนี้จะต้องมาเช็คฟิตของจัสตินไควัตแต่เชื่อว่าด้วยขุมกำลังที่ยังมีอยู่นะครับอย่างทางด้านความเร็วของออตตาร่านะครับยังไม่รวมทางด้านของอองตวนเซเมนโยด้วยและอีวานิซอนนะครับวันนี้เชื่อว่าบอร์นมัธจะไม่พลาดและการันตีสามคะแนนได้ในค่ำคืนวันนี้ครับชอบบอร์นมัธมากกว่าฟูแล่มนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะหนอเป็นเกมฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับนะเป็นเกมที่บอกได้เลยว่ามีความสำคัญเหมือนกันครับสำหรับพวกเขาครับแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลบายาโดลิดนะครับก่อนหน้านี้ครับทางด้านแอตเลติโกมาดริดมีโอกาสที่จะคว้าทางด้านของลาลิก้าสเปนด้วยซ้ำไปในฤดูกาลนี้แต่ตอนนี้ผลงาน drop ลงมามากครับตอนนี้แต้มห่างบาร์เซโลนาไปแล้วเนี่ยถึง สิบสามคะแนนด้วยกันนะครับถ้าวันนี้เนี่ยไม่สามารถการันตีสามคะแนนได้เหนื่อยแน่นอนสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับโดยผลงานในตอนนี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะผมชนะไปเพียงแค่สองเกมครับแพ้ไปสองและเจ๊ามาหนึ่งเกมด้วยกันครับโดยเกมล่าสุดนะถือว่าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมไปชนะเซบีย่ามาได้จากนาทีบาปเลยนะครับส่วนตอนนี้ผลงานของเรอัลบายาโดลิดเรียกได้ว่ากำลังจะใกล้ comeback กลับสู่เซกุนดาดิวิชั่นเต็มที่เลยครับชนะล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงเมื่อเดือนมกราคมนู่นเลยครับนอกนั้นแพ้มารัวๆครับแพ้เยอะด้วยนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้เกตาเฟ่ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับตอนนี้บายาโดลิดขาดความมั่นใจสุดๆเลยนะครับ ความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของตราหมีก็ยังไม่มีชื่อของทางด้านของ โรดิโกเดอปอนะครับเพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นจากในเรื่องการบาดเจ็บครับแล้วก็ทางด้านของซามูเอลลีโน่นะครับส่วนอีกหนึ่งคนครับที่เรียกได้ว่าน่าจะพร้อมลงสนามอย่างแน่นอนนั่นคือทางด้านฮูเลียนอัลวาเรสครับบอกอองตวนกรีซมันเกมในการได้คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับเรียกว่านำทัพมากันครบเลยครับส่วนวันนี้บายาโดลิดครับคงไม่น่าจะมีใครมาต่อกรได้แล้วครับนักเตะไม่มีขาดเหลือใครนะครับวันนี้จะได้ทางด้านดาวินสบาคิดนำทัพมานะครับส่วนตัวแรกในค่ำคืนวันนี้ยังคงมองว่าตราหมียังคงต้องการสามคะแนนอย่างน้อยก็เกาะกลุ่มเอาไว้ครับในอันดับหนึ่งในสามที่ดีที่สุดของสเปนอยู่นะครับคงจะไม่ยอมยกธงขาวง่ายๆในการลุ้นล่าแชมป์ครับถึงแม้ว่าโอกาสจะเลือนลางแล้วก็ตามส่วนทางด้านของบายาโดลิดครับโอกาสที่จะกลับไปเซกุนด้าก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยวันนี้ถ้ามีสามคะแนนก็ say goodbye ได้เลยนะครับส่วนตัวมองว่าวันนี้ยังคงเป็นตราหมีที่ดูดีกว่าในบ้านตัวเองครับแล้วก็ในเรื่องของโจทย์ก็ไม่ได้ดูยากเย็นอะไรนักผมเชื่อว่าเก็บสามคะแนนได้แน่นอนและจะยิงขาดได้ถึง สามถึงสี่ ลูกด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับพี่ๆท่านไหนที่ไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วอยากที่จะมาฟังเพิ่มเติมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ครับรวมถึงนะครับไปดูที่ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้าไปจอยเพิ่มเติมนับในคลาสผมนัทฟอร์ไนครับมีฟุตบอลให้เลือกสรรมากมายแทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็พร้อมบทวิเคราะห์ของผมเองนะครับผมนะอ่ะแล้วยังไงขอให้พี่ทุกคนนั้นเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ